เครื่องพ่นแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับตรวจเครื่องเพื่อพ่นแอลกอฮอล์ อีกทั้งสามารถเติมแอลกอฮอล์ได้มากถึง 45 มิลลิลิตร และใช้งานได้อย่างต่อเนื่องด้วยแบตเตอรี่ความจุ 1,800 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมงในการให้พลังงานและใช้เซ็นเซอร์สั่งการทำงานได้อย่างรวดเร็วภายใน 0.25 วินาทีในระยะการทำงาน 12-15 เซนติเมตร นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดการใช้แอลกอฮอล์ได้มากกว่าสเปรย์ทั่วไปและไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายอีกด้วย เครื่องพ่นแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติสามารถเติมแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้น 70-75% และทำงานแบบอัตโนมัติด้วยระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดสั่งการให้พ่นแอลกอฮอล์ต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 15 วินาที อีกทั้งยังมีการออกแบบที่ทันสมัย ขนาดกระทัดรัด ลักษณะตัวเครื่องเป็นสีขาวสะอาด มาพร้อมกับหน้าจอดิจิทัลที่แสดงปริมาณแบตเตอรี่และระยะเวลาฆ่าเชื้อด้วยความจุแบตเตอรี่ 2,000 มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง สามารถชาร์จได้เมื่อแบตเตอรี่หมดเพียงต่อสายชาร์จเข้ากับตัวเครื่อง นอกจากนี้ยังผ่านการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ยุโรปและอเมริกาอีกด้วย เครื่องพ่นแอลกอฮอล์ที่มาในรูปแบบคล้ายปืนฉีดน้ำ ใช้วัสดุเป็นพลาสติก ABS สีดำและมีน้ำหนักประมาณ 400 กรัม โดยสามารถพกพาไปฉีดตามจุดต่างๆ เช่น ภายในรถยนต์ภายในสำนักงานเป็นต้น หลักการทำงานของเครื่องจะใช้ปุ่มเปิดปิดในการควบคุมการทำงาน อีกทั้งยังสามารถใส่แอลกอฮอล์พร้อมบรรจุได้ถึง 250 มิลลิลิตร นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง 2-3 ชั่วโมงต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 รอบ และควรระมัดระวังไม่ให้เครื่องกระแทกพื้นหรือแช่ในน้ำ เนื่องจากอาจทำให้เกิดความเสียหายกับตัวเครื่องได้ เครื่องพ่นแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติผลิตโดยใช้วัสดุพลาสติกอย่างดีที่มีความแข็งแรงทนทานและน้ำหนักเบา โดยถูกออกแบบให้มีรูปทรงที่ทันสมัยและน้ำหนักเพียง 1.31 กิโลกรัม อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโรคจากการสัมผัสเครื่อง เนื่องจากใช้ระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดสั่งการทำงานของเครื่องให้พ่นแอลกอฮอล์แทนการใช้นิ้วกดที่เครื่อง นอกจากนี้ยังสามารถบรรจุของเหลวต่างๆ เช่น แอลกอฮอล์สบู่หรือน้ำยาฆ่าเชื้อได้มากถึง 1,000 มิลลิลิตรอีกด้วย เครื่องพ่นสเปรย์นาโนแบบพกพาที่มีขนาด 36x 100 มิลลิเมตร สามารถพกติดตัวใส่ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกงได้ อีกทั้งยังใช้งานได้ง่ายไม่ซับซ้อนเพียงกดปุ่มเปิดบนตัวเครื่อง จากนั้นเครื่องจะพ่นละอองฝอยขนาดเล็กนำไปใช้ฆ่าเชื้อโรคบนสิ่งของต่างๆ โดยไม่ทำให้สิ่งของหรือพื้นผิวเปียก ไม่ทิ้งรอยคราบน้ำไว้หลังใช้งาน ช่วยลดความเสี่ยงจากการสัมผัสเชื้อโรคบนวัตถุต่างๆ ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดแอลกอฮอล์ได้มากกว่าสเปรย์แบบธรรมดาอีกด้วย ปืนฉีดฆ่าเชื้อโรคปรับแอลกอฮอล์ให้เป็นละอองไอน้ำขนาดเล็กสำหรับตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีลักษณะคล้ายปืนให้สามารถถือได้อย่างสะดวกขณะใช้งานและสามารถบรรจุแอลกอฮอล์ได้ถึง 800 มิลลิลิตร พร้อมทำงานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 3 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 รอบ อีกทั้งยังมีไฟสีฟ้าทั้งหมด 8 ดวงที่ช่วยยับยั้งเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้น เหมาะสำหรับนำไปฉีดพ่นบริเวณกว้างทั้งในบ้านหรือในรถ นอกจากนี้ยังมีหลักการทำงานที่ไม่ซับซ้อนและสามารถเติมแอลกอฮอล์โดยการถอดกระบอกออกมาเติมตามปริมาณที่ต้องการได้อีกด้วย เครื่องพ่นแอลกอฮอล์ทำจากวัสดุพลาสติก ABS ที่ทนทานการกัดกร่อนจากแอลกอฮอล์มาพร้อมกับระบบการทำงานแบบอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์อินฟราเรดจึงช่วยประหยัดปริมาณการใช้แอลกอฮอล์ยิ่งขึ้น อีกทั้งยังช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคบนเครื่องพ่นแอลกอฮอล์เมื่อใช้งานร่วมกันในที่สาธารณะอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีลักษณะการใช้งานที่ง่ายไม่ซับซ้อนใช้พลังงานจากถ่าน4ก้อนโดยสามารถใช้งานได้ทันทีไม่ต้องตั้งค่าใดๆเพิ่มเติม เครื่องพ่นแอลกอฮอล์ที่มาในรูปแบบปืนที่มีแขนจับและสามารถตั้งบนพื้นผิวได้มาพร้อมแผงควบคุมระบบสัมผัสด้านบนเครื่องสามารถพกพาไปใช้ฆ่าเชื้อโรคบนสิ่งของหรือวัตถุตามสถานที่ต่างๆทำให้มั่นใจได้ว่าปราศจากเชื้อโรค นอกจากนี้ยังบรรจุแอลกอฮอล์ได้มากถึง 800 มิลลิลิตร และยังสามารถหมุนปรับระดับปริมาณหมอกในการพ่นแอลกอฮอล์ได้เพียงสัมผัสที่ปุ่มที่ด้านบนของเครื่อง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการฉีดพ่นในบริเวณที่กว้างทำให้การทำความสะอาดได้เร็วยิ่งขึ้น เครื่องพ่นแอลกอฮอล์แบบอัตโนมัติโดยใช้ระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดในการสั่งการทำงาน เมื่อมีการเคลื่อนไหวในระยะ 2-12 เซนติเมตร เครื่องจะพ่นละอองแอลกอฮอล์ออกมาที่มือของคุณ อีกทั้งยังสามารถปรับระดับปริมาณในการพ่นต่อครั้งได้ 2 ระดับคือ 0.5 มิลลิลิตร หรือ 1 มิลลิลิตร พร้อมถังบรรจุสำหรับเติมแอลกอฮอล์ได้ถึง 600 มิลลิลิตร จึงใช้งานได้อย่างยาวนานสูงสุด 1,200 ครั้ง นอกจากนี้ยังใช้พื้นที่ในการติดตั้งน้อย จึงนำไปติดตั้งได้หลากหลายสถานที่อีกด้วย เครื่องพ่นแอลกอฮอล์แบบมือถือสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตทำงานได้ต่อเนื่องยาวนาน 2 ชั่วโมง มีน้ำหนักเบา ไร้เสียงรบกวนและพกพาสะดวกสามารถปรับระดับความเข้มของการพ่นแอลกอฮอล์ได้ จึงนำมาฉีดพ่นในบริเวณพื้นที่กว้างได้อย่างครอบคลุม เหมาะสำหรับพ่นกำจัดเชื้อโรคบนผิววัตถุ สิ่งของและพื้นผิวต่างๆ แต่ไม่ควรนำมาฉีดพ่นกับร่างกายเพราะอาจเป็นอันตรายต่อผิวหนัง ดังนั้นจึงควรใช้งานอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด